ฮอดเลย
ไปฉันมาอยู่เฮาไป
ฮะ
มาอยู่เฮาบ่
ได้ <laughs> ได้
<laughs> เอาขี้ฮอดเนาะ
โดย
เออ
อยู่ใกล้กับอยู่นะ
เป็นอยู่นำกันคนหนึ่งบนมือเฮินผัว
ไผมันอยู่เพิ่นผัว
ยันบ่ถึกเคย
ฮะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่โตลูกไผนี่น่ะ
ลูกเจ้าคน
ลูกอีพล
เออเป็นได้แม่เพิ่นน่ะอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไทย
อยู่เมืองไทย
ไปไทยบ่
เรา
มีครอบอ๋ออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดทุกคนเลยเนาะ
โดย
เออฮะพี่น้องเอ้ย
เมื่อน้องเธอถามเลย
ฮะ
เป็นปลาเชียงถามใจอ้าวบ่แม่นปลายาวอ่ะบ่เชียงโอ้ยเพิ่นก็บ่ตอบจำได้เฮ้ย
บ่เสียง
บ่เชียง
เป็นหยังบ่เสียง
เอาเอิ้น
เอิ้นแล้วเนาะ
เพิ่นอยู่ในหนทางนั่นนี่ล่ะ
เห็นอยู่ไสน่ะ
อยู่ทางทางบ้านหนองยางเพิ่นเพิ่นผ่านนั่นอ้าวคิดว่าบ่ยาวอ่ะ
เออ
มื้อนี้ไก่ทานให้บ่าวตูนบ่บ่ยาวเอาเด้อทานเด้อว่าซั่น
โอ้สอบเท่าไดเอ้ยนี่
<laughs> อ่ะสามสิบเจ็ด
สอบเท่าเจ็ด
เออ
เจ้า
เอ้ยฮับชื่อเขาเขาเท่า
เอ้ยเอ้ยก็รับซื้อเพิ่นมาอีกคือกันบ่
เดี๋ยว
อื
บางทีก็มันมีทานกับเขาฮะ
ม อืมตู้มาหยังนี่
มาเล่นลูก
มาเล่นจังแม่นมื้อเหือมีแฮงเนาะ
อยู่แต่บ่อนเดียวเมื่อยขมวน้
โอ ยมาคือแข
เพิ่งก็บ่ได้ไป
แข็งแฮงแท้ย่างน่ะ
สองสามเดือนแล้วบ่ได้ไปเฮือนมันหาก็ไปมื้อนี้
บ่เออ
อ่ะสบายดีป่ะเนี่ย
สบายดีเอ้ยสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะ
กินหาดเลย
ไปฉันมาอยู่เฮาไป
ฮะ
มาอยู่เฮาบ่
ได้ <laughs> ได้
<laughs> เอาขี้ฮอดเนาะ
โดย
เออ
อยู่ใกล้กับอยู่นะ
เป็นอยู่นำกันคนหนึ่งบนมือเฮินผัว
ไผมันอยู่เพิ่นผัว
ยันบ่ถึกเคย
ฮะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่โตลูกไผนี่น่ะ
ลูกเจ้าคน
ลูกอีพล
เออเป็นได้แม่เพิ่นน่ะอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไทย
อยู่เมืองไทย
ไปไทยบ่
เรา
มีครอบครัวใหม่แล้วบ่
จัก
ว่า
จักเอาจักเอาเขาไปจักลูกเอ้ย
น้องว่าว่าแม่นก็บ่เอ้ยก็บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
บ่แน่นอนแล้วว่ามีแล้วแล้วว่า
อืม
อันเฮ็ดงานชวนทุเรียนถ่ายให้เอ้ยเบิ่ง
เฮ็ดงานสวนทุเรียนโอ้อ้าวพี่น้องเอ้ยสิแหละเนาะบุญเนาะเฮ็ดมานำกันเบิดส่ำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้แล้วก็ปะร้างกันพี่น้องเอ้ยตอนทันได้มีหยังกันก็ทันตอนทันได้มีหยังก็รักแพงกันดีอยู่บัดพอ ในเฮือนในซ่านแล้วก็
ถ้ามีหยังก็ไปซะ
อย่าและบุญเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้มันก็บ่ได้เป็นแต่น้องเพิ่นผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ยก็ได้หลาย
ครอบครัว
หลายคนก็เป็นเนาะ อืม
เก่ง
หลายคนก็เป็นหลาย หลายผู้หลายคนก็เป็นคือกันของแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ติกันบ่ว่ากัน
เออว่าจะไปคือกันเด้บ่าวใหญ่
เฮาบ่ เจ้าสิไปไส
ไปไทยแล้วเออก็ได้
เจ้าสิไปไทยบ่
เลย
เฮาบ่มีหยังมาฝากเอ้าเฮาแล่นไปซื้อขนม
ไปเมืองไทย
มาให้พ่อ
ใจบ่มีหยังขอให้ยิ้มน้องมาก็
อื
ไปไทย
มอืมๆ
พอแล้ว
ก็เอาลูกมาหั่น
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
เจ้าได้บ่มีหยังฝากเฮาบ่
ฮะ
หน่อไม้หน่อไม้มันมินอยู่ไส
น้าไม้
ไปเลย
<laughs> เออว่าเล่นซื่อ
เออ
เออปันกันปันกันปัน
ไป
ทุญาเพิ่นก่อน
กันกินเลยทุญา เออปันกันกินเลย
อ่าไว้
แก้ปันกันกินนี่กับน้องผู้นั้นก็ลูกสาวผลบ่
โดย
เออเว้าแท้บ่สิไปไทยบ่เจ้า
ว่าจะไปว่า
ไปอยู่ไสนะไปนำ
เฮ็ดงานก่อสร้าง
อยู่แถวไหนเอ่ย
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เกี่ยวข้าวแล้วก็ยังบ่ได้เกี่ยวจักได้ข้าว
อื
ไปได้เดือนไปเนี่ย
ม
ว่าจะเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวใช่
เข้าอยู่มาอายไปละล่ะ
ฝนตกมันมึง
เกี่ยวข้าวก่อนเป็นหยังจั่งไป
เออเกี่ยวก่อนล่ะ
เออ
ไปไม่เดือนพูด
นี่แหละก็เลยน้อยนั่นแหละ
พูดกินเพียงนั่น
เออๆสาวแตวบ่ได้มาลิ้นนำบ่
บ่ได้มาล่ะ
อื
แต่ราคาเวียกเฮือนพอละฮะ
ม
แล้วแล้วว่าเฮือนพอละหั่นเด้อ
จักว่าเราก็บ่รู้กันแหล้ว
เงินไป
เฮือนชะแตวเฮือนพอละหั่นแล้วแหละ
แล้วล่ะบ่
แล้วเลย
แล้วล่ะบ่
ยังจะไม่ได้อันนี้เนี่ยปูนี่แหละ
ปูพื้น
อื
มันยังไม่ได้ชื่อปูน
ม อืมๆๆ
เด่นได้แล้ว
อื
แล้ววานนี่
มอือๆๆ
คิดฮอดคิดถึงน้องคือก
มันนี่คือบ่เห็นมามื้อนี้
ัน
ไผ
อันเขาเขาบ่เห็นเขามามื้อนี้
เอ้ามันแล้วแล้วสิมาเฮ็ดหยัง
ย่านว่ามาหลวดนี่
อ๋อ เออๆๆ
แค่ที่ขี่รถอยู่ก็ขี่รถ มอเตอร์ไซค์นี่
เป็นหยัง
จะเฮ็ดน้องมาบ่
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วตอนเที่ยง
กินข้าวกับหยังหั้นน่ะ
จำบ่ได้
จ้ำปลาแดกเออ
<laughs>
บ่ได้บ่ปลา
บ่มีเลยล่ะ
เฮาว่าสิมาขอปลานำได้นี่นะ
เอาตัวละสิบพันสามพันก็ยอม บ่มีล่ะ
<laughs> บ่มีเนาะ เออ
ผู้ใดก็ได้เลยลู
เออ ฮะ
กจนมาขายเขา
ผู้ใดก็ได้เนาะ
อืม
อันที่ว่าอยู่ในอันว่าห่มไม้น่ะเพิ่นเอามาแต่ไส
จ้ะ
จัก
เอามาแต่แบบว่า
บ่แม่นเขา บ่แม่นเขาซื้อบ่
เขามาแบบนั้นนะมาแต่ละแต่ละบอนแต่ละบอนหั่น
อ
เขามาแต่
ื ม
ตรงเขา
อือๆๆ
เมื่อวานนี่ก็เฮือนหลังนี่เขามีปลา
เออ
ปลาดุกมีแต่ปลาดุกนาได้ล่ะ
มันบางโคกันจนเป็นชอบเป็นชอบ
ปลาลูกนาบ่
เขาคือเดียวนี่
อันนี้ก็แม่นบ่ลูกสาวพลนี่
ตัวนี้แหละลูกลูกกระบักทองหั่นเด้
เออ นี่แหละลูกทอง
อันนี้บ่ลูกกับ
ทองหั่น
เออลูกทอง
อ๋อทองใสอันนี้บ่
โดย
อ๋อ
ตัวนี้แหละ
ตกพระอีกแล้วไม่ตู้บัดนี้
โดย
เป็น
ลูกอันนั้นบ้านอันนั้นช้องลูกแม่ทอง
อยู่นำเจ้าคือเก่า
อยู่หมด
จักจักหน่อยก็มาอีกนี่ เอาอีกบ่
โอ๊ยบ่เอาบัดนี้ยา
บ่เท่บ่
ยาแล้ว
ยาบ่
บ่มีแห้งแล้วลูก
เออ
ขึ้นมานั่งรอ
เบิดแล้วเบิดแฮงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเอาหยังเครื่องเกลือเพิ่น
เก็บกับ
น้องมันก็ฝากเงินมาให้อยู่บ่
แต่เขาก็บ่ฟังยาก
มีมีอยู่ตอนนั้นก็เพิ่นให้พันหนึ่ง
เขาก็ฝากเงินมาให้อยู่บ่เลี้ยงลูกนะ ฝากเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ฝากพันหนึ่งเอ้าเอาอะไรฮะเนาะ พอได้ให้ข้าวต้มขนมลูก เต้าเขาเนี่ยได้กิ
โอ้ยให้เขาเป็นชอบก็บ่ได้ อย่างน้อยก็ให้พันห้าก็ยังดีล่ะ
มันบ่มีเลยเขาก็เลย
ให้พันเดียว <laughs> บ่เดือนละเก้าร้อยอันพันหนึ่ง เดือนหนึ่งก็เก้าพันละเด้อย่างน้อยก็
อืม
ให้มานะสักสองพัน
น้องน้ำพลนี่ทั้งเบิดนี่สามคนบ่ลูกนี่
โดย
แม่นบ่
โดย ผู้หญิงหมดสามคน
เออ ผู้หญิงเบิดเลย
โดย
หมานผู้หญิงเนาะมีตู้นี่เอ้าจังเอาคาดองเขาเด้อ
จะได้กินบ่
เลี้ยงเอาคาดองเด้อ
เอา ย่านอะไรคือบักทองหั่น
<laughs> อืม
แกะบ่ล่ะแกะบ่
แต่กะบะเราพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเพิ่นว่า
คิดฮอดคิดถึงน้องแต่บ่เห็นมาแล้วก็จะกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปน้องก็บ่เห็นกดบ่เป็น เอ้า ไอ้แต่เบิ่งซื่อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
เออ
เฮ็ดไร
และอดเอานะเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นงานสวนทุเรียนติ ได้มื้อเท่าใดเพิ่นไปเรียกอยู่พุ่น
ว่าแต่ก็
บ่รู้บ่
จักกัน
เออ
เป็นได้บ่บุญ ดีๆมีแห้งเนาะน้องก็
เฮาบ่อยู่ดีมีแรงอยู่เว้ย
เห็นอยู่ในคลิปมื้อนั้นก็เบิ่งพูนขึ้นเชโปนว้ารถมันแบบอันบาเตียงว่าบ่ได้ได้รถนี่มันบื้นมันบื้นมันบื้นมันไล่บ่ได้
แม่นๆ
อ่าเอ้ยก็เบิ่งอยู่แต่กดบ่ได้ล่ะจะกดแชร์หั่น อ่ามื้อนั้นก็น้องเข้ามาเอ้ยไผลงมาหั่น
<laughs>
เอาน้องน้องเข้ามาใช้ๆกดบ่ได้แล้วว่ะ
อืม
แล้วก็อยากได้กดแชร์หั่นละ เอ้ยก็อยากตามอยู่แต่กดบ่ได้โทรศัพท์เอ้ย
เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกเนาะ
มันบ่เป็น
อันนั้นหมู่ไผซั่นน่ะเอื้อย
หมู่บ่เฒ่าล่ะ
หมู่พ่อเฒ่าไส
บ่เฒ่าผู้ก็อยู่ในนี้หั่นละ
ไปเลย
ของเพิ่นเอ้ยบ่มีหยังได้ล่ะ
เจียไปเลย
พ่อเฒ่าไส
พ่อเฒ่าทานเด้
เป็นหยังอะน่ะ
หมู่เพิ่นเพิ่นชื่อมา
อ้าวคือ
เอ้ยบ่มีสักโต
อืมอืมๆผัวไปไสซะผัวเจ้าน่ะ
<laughs> ไปตัดไม้ล่ะ
ผัวไปตัดไม้เนาะอ
เอ้ยืก็ว่าอยากไปแล้ว
ม อยากไปคือกันเจ้าก็
ให้ให้พ่อเฒ่าไปซะ
เคยไปอยู่บ่ไปกรุงเทพเจ้าก็
เอ้ยฮะตอนตะเบ็ดหันเอ้ยอยู่พุ่นหันยี่สิบห้าปีแล้วก็กลับไปตอนทองตัวน้อยนี่ได้เดือนกับสิบห้ามื้อ ถ้ากลับไปนี่
อื
ตลอดไปยังพอไปอยู่
ม
เฮ็ดอยู่ในโคราช
ไปอยู่ฮอดยี่สิบห้าปีพู้ป๊า
โดย
ด
อายุสิบสามปีจนฮอดยี่สิบห้า มาปุ๊บพอดีเอา
ถ้าถ้ามาพ้อครอบครัวนั่นสิได้อยู่บ้านอยู่เมืองเนาะ
อยู่บ้านนี้มาพอเราอยู่พี่
อืมเจ้านี่เป็นลูกแม่ตู้แท้ๆเลยเนาะ
โดย
ลูกแท้ๆเลยแม่นบ่
โดย
อ
เป็น
ืม
สายเลือดเพิ่นผู้เดียวเลยแต่สาวเพิ่นบ่แม่นเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงล่ะเอ้ย
อื มเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยง
โดย
เอาเอาลูกเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงเนาะ
โดย
เอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงอีหลีเจ้าสามคนเลย
แล้วก็เลี้ยงกับลูกเพิ่นอีกบัดนี้หันสามคน
<laughs> เก่งอีหลีเนาะพี่น้องแม่ตู้เราก็ได้
<laughs>
แต่กะบะก็บ่
ลูกเองผู้เดียว
ฮะ
เราบ่ได้ยินแล้ว
อืมเก่งอีหลีซะเนาะย่างเมือบ่จักหน่อยนี่
เอาลูกเขาเรียก
หรือว่านอนพี่บ่
ยัง ยังมาทางนี้
เอาลัดเมืองนี่ก็ได้บ่
โดย
อ๋อ
นี่ให้ลูกเคยเราไปส่ง
เหมาะนั่นละ
แต่ก็เอ้ยไปส่ง
หมอแน่
เอาลัดลัดเมืองนี่นี่สิเหมาะกว่าบ่
อ้าวมันใกล้กว่าล่ะ
อ๋อ
เวทตรงหน้าตัวนี้ก็
บ่ได้ฮอด
เออๆๆเอาอยู่ดีมีแรงอยู่แล้วว่าเจ้าก็
ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดอันที่ชาวพลก็แล้วแล้ว
เออ
แล้วแล้วก็ยังคานี้เอ้ยอยู่
เฮ็ดเฮ็ดฮีตเฮ็ดฮีต
โดยเฮ็ด
ปะผัวนี่บ่
โดย
บ้านเราเอาก็ได้เฮ็ดฮีต
เฮ็ดเฮ็ด
ปะก็ได้เฮ็ดฮีตเด้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้ก็กินเอง
โดย
ฮะ
ปะก็กินผลกิน
กินเรื่อยๆ
ปะอีกก็กินอีก
โดย
เอาก็กินปะก็กิน
เอาก็กิน
อืม
โดย
อืม
เฮ็ดได้ วันนี้เรา ยังคาหัวเฮือเอ้ยอยู่ว่าเอางัวหั่นน่ะได้แต่งัวบัดน่ะเพิ่นว่า
ไผติดหนี้
ชาวพลว่าให้ติดหนี้เอายืมนะเอ้ยเงินหั่น เอ้ยก็ไปยืมเงินเพราะว่ามันเขา นำได้บัดนี้อยากได้ไวนะคะ
ยืมเงินเจ้าน่ะบ่
เอ้ยไปยืมเงินเขาสองพัน
อื
พันหนึ่งสามร้อย
ม พันหนึ่งสามร้อย อ้าโตหลอกสิมาปูมแท้
วันที่สิบเอ็ดพุ่นแล้วล่ะเอ้ย
เออ เออ
แต่ก็เบิ่งกัน ถ้าว่าน้องให้
เป็นหยังคือคือถามก่อนเป็นหยังคืออยากไปไทย มีมีเป้าหมายหยัง
มันบ่มีไฟ
อยากได้ไฟเข้าเรือนนี่บ่
บ่มีไฟแหละ หนึ่งอยากได้ไฟสองแล้วก็ให้โบกเฮือนให้แล้วก็กะโลแล้วอยากได้รถไถนำแบบนี้นะความคิดของเออ
อืมอ้าวบ่ได้มีบ่จ๊ะเอื้อย
มีแต่ของเพิ่นหั่นใช้รวมแล้วมันยากนิดนึง
ของเพิ่นนี่แม่นไผเพิ่น
ของประตูแม่ย่าใช้รวมกันเอ้ยเนาะ
ของพ่อพ่อพ่อปู่แม่ย่าบ่
โดย
อ๋อ
อยากได้ของเอ้ยส่วนตัวของเอ้ยหั่นนะ
เจ้าอยากได้รถเป้าหมายอยากทำไปหาเงินอยู่ไทยอยากไปหา รถไถสองแม่นเอาไฟเข้าเรือน
ได้รถไถ โดย โดย
สามแม่นโบกเรือนให้มันแล้ว
โดย
แล้วก็สี่แม่น
กระดอกกระโลพุ่นแล้วถ้าได้หั่นนะ
อ่าติดตากะโลพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ความ
แต่ว่า
รักหั่น
เราเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเรานี่มันบ่พอสิไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า
ได้อยู่แต่ก็
มันบ่พอสิได้แหละพี่น้องเอ้ยพอได้แต่อยู่กินได้กินไปมื้อๆนี่แหละเนาะแต่ปากเราก็สิบ่กุ้มนั่นนะเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเรานี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
อ่าบ่
ไฟแต่ละมือนี่ก็อันนี้เอาของชะแตวได้เดี๋ยวนี้ได้บ่ได้ตัวได้ล่ะไฟแสงอาทิตย์หั่น
เออ หึ อ๋อ
อ่า บัดนี้หั่น เอาของน้องแล้วน้องหั่น ใช้เอ่ยไฟหั่นเอามาเฮามาคืนเฮาเด้อว่ะรอก่อน
เจ้านั่น ยืมของสแตลมาใช้ก่อนอื
โดย ของเอ่ยบ่มีไฟ
ม
แล้วบัดนี้หั่นวันที่หนึ่งก็ไปคืนน้องแล้วบัดนี้หั่นแล้วก็เอ่ยก็อยู่มื้อแล้ว
อื ม
เงินจะซื้อหม้อไฟก็ยังบ่มี หม้อไฟก็จะบ่ฮู้น้อยๆหั่นนะ
เข้า เข้าใจอยู่เนาะมันบ่มีเด้อพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันบ่มี
ยากตัวไฟนี่หั่นล่ะ ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็สบายถ้าว่ามีไฟก็สบายนะ
อืม โดย
อันนี้มัน
ใจเย็น
อ้า นึกนึกว่าสิได้ปูได้ปลานำหมู่บ่ได้เนาะบ่มีต้อนมีดีบ่
มีกับมันบ่เข้าล่ะ
มันบ่มีปลาบ่
มันบ่มี
เออมีอยู่ตอนดีมันบ่เข้าเนาะ
น่ะ
มันปลาบ่มี
ตาบ่มี
ดีบ่มานะเจ้า
<laughs>
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้นี่มันสิเป็นขั้นไดได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อันนี้เป็นขั้นไดแล้วขึ้น
ว่าเฮ็ดแบบนี้เลยว่าจะแบบได้ทึกว่าน้องที่ว่าให้ถามน้องแต่ละบอนก่อนว่าถ้าว่าบ่ทึกอ่ะเอ้ยจะเปลี่ยนบอนไหมแต่ว่าน้องว่าบ่เอาแล้วบอน
เอ่อ บ่แล้วก็แล้วแต่คนมักแหละเอ้ยเนาะ ก็แล้วแต่ใจ
ชื่อไป
แล้วแต่เฮือนเจ้าแหละเฮือนเจ้ามักไผเป็นคนออกแบบเจ้าบ่ ผัวบ่ ผัวบ่ออกแบบให้อืมมันก็เฮือนเจ้าเนาะมันก็แล้วแต่เจ้ามัก
ว่าจะชื่อแบบนี้เลยเหรอวะ
อืมอืม
ขึ้นทางนี้ชื่อทางนี้เลย
อืมอืมๆก็ดีก็ก็ดีคือกัน แต่ว่า เฮ็ด ใหญ่ๆกว่านี้แหน่ก็ได้คันว่าสะใจเราเนาะ
อ๋อ หายใจเนาะล่ะ
แม่น เฮ็ดใหญ่ๆกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ
แต่แต่บางมัน
อือๆโอ้ยังอันนี้ เด็ก
มันแตกล่ะแตกแล้วพอดี
เด็กน้อยขุดบัดนี้ เด็กน้อยขุดบ่โอ้โห
โดย <laughs>
เนาะยังบ่ทันฮอดไส
ไปแล้ว
แตกเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ก็ว่าก็บ่เอื้อยเรา เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
ไฟก็เอาบ่ได้เฮ็ดได้ฝุ่นดักไฟฟ้าก็มัน
เท่าไหร่เอื้อยเอาไฟเข้าเรือนนี่
ได้ยินเขาว่าห้าล้านก็ได้เขาว่า ค่ะ
ดึงมาแต่ไส
เขาว่าดึงแต่แต่วัดนครโคกของบัดนี้
ดึงมาแต่รักเลย นี่บ่ดึงมาแต่รักนี่บ่
โอ้
แม่นบ่
โดย
เอ
เพิ่นว่านะแต่จักสิแม่นหรือบ่เอ้ยก็บ่แน่ใจล่ะ
อ อือๆๆ
ที่ไหนล่ะมาจองไหม
อืม
ยากเลยจ้ะ
ข้าวก็บ่งามเนาะข้าวเนาะ
มันเป็นบัวล่ะตัวนี้
บัดข้าวหมู่บัดคืองามแท้ ข้าวเจ้าคือขี้ร้ายแท้เอื้อย เออ
จักแหละปุ๋ยก็ใช้ชับนึง
เออ
เงินถึกเลขตอนนั้นเลย
เงินถูกเลข
อ่ะ
เจ้าเคยถูกเลขบ่
ถึกสี่แสนกีบ
โอ้
บ่ได้หลายปานใด <laughs>
<laughs>
แล้วก็หารับจ้างเกี่ยวอันดำนาลกกาแล้วก็เติมได้เขาได้ปุ๋ยชอบนึงล่ะ
อื ม
เขาก็พุ่นอยู่ลุ่มก็สุกแล้ว
คือกันนั่นแหละเอื้อยเอ้ยอันเดียวกันกับเราเด้อเจ้าก็ได้ คืออันอยู่เรือนอยู่เรือนอยู่ชานพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราก็ นอนพื้นแบบนี้คือกันเราก็บ่มีหยังคือกันเอ้ยเนาะ สู้ๆต่อไปหั้นแหละเนาะบ่บ่หา บ่สู้บัดให้กระติกแหละเนาะ
ก็นั่นแหละยังได้
ก็เข้าใจเจ้าอยู่เนาะอยากไปหาเงินพี่น้องเอ้ย
เออ
อยากไปหาเงิน
จักสิได้ไปหรือบ่
มาเติมต่อเติมเรือนชานนี่แหละ เออ
อืมไปก็ลำบากเนาะนึง
ลูกไผสิเอาลูกเต้าให้สมมุติว่าไป
ก็อยู่นำพ่อเฒ่าผู้ก็อยู่ในนี้แหละ
อ๋ออยู่นำปู่นำย่าบ่
เออ
อืม จ้าๆเอื้อย
เมื่อย
อยู่นำปู่นำย่าแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs>
อืม
คิดอยู่เลยล่ะคิดว่าจะไปแต่เบิ่งก่อนว่าสิได้ไปหรือบ่เออคิดหั้นนะ
อืม
ความคิดคิดว่าอยากไป
คิดว่าอยากไปเนาะแล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ
เออ
อืม
เบิ่งสถานการณ์แล้วว่าสิไปรอดหรือบ่หรือว่าแบบใด
เจ้าเฮ็ดหยังคุมื้อนี่
ก็ถ้าหมดหยุดแล้วก็จะเกี่ยวข้าวเออ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังขายหับซื้อทานก็แล้วก็นั่งเผาถ่าน
เจ้าไปรับซื้อถ่านเพิ่นมาสอบเท่าไหร่นะ
สาม สี่แล้วก็
มาขาย สิบเจ็ดโอ
สหก้ สหก
มาขายสิบหกพัน
เออ
โอ้มากินกำไรสอบละพันสองพันนี่เนาะ
โดย
มันสิไล่ส่ำใด
ใช่ไหมเด้
พี่น้องเอ้ย
แล้วแต่อยู่ละล่ะคิดว่า
เออ ใครกว่าบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
เนาะ
อืม
ใช่ไหม
ในใจหันอยากได้หลายพู้นแหละทานหั้นแต่มันบ่มีเงินลงทุนหั้นนะ
อืม เอาเฮ็ดไปเอ้ยบ่มีหยังหรอกเรามาเยี่ยมมายามซื่อๆมื้อนี้
เป็นหยังน้องเอ้ยบ่ได้หวังหยังดอกก็คิดฮอดคิดถึงน้องอยู่
<laughs> ผ้ายันถึกตีนนะฮะ อืม จักเดือนแล้วจะตู้น้องน้ำฝนไปนี่
จักเดือนแล้ว หมดไปค่ะหมดไปจักเดือนละ ไปเฮ็ดงานจักเดือนแล้ว
ไปดัง
บ่ฮู้
โอ้
โม ไปแตะดนนะบ่ เออ ก็คือสิ
สองเดือนหรือสามเดือน
จำบ่
หึ
กว่านั่นแค่จะรู้
อื
ลืมสมุน
ม เลี้ยงง่ายอยู่บ่ลูกเราก็ได้
อะไรทางโทษเลย
ตกแล้วตก เลี้ยงง่ายอยู่บ่ลูกเพิ่นน่ะ ให้อยู่บ่
อันนี้เขาไอ้ไวเห็นคอยเลี้ยง
เออ
แต่ยังแดงคนนั้นนี่ไอ้ไวกับแดง
อื
แล้วแม่ไปป่าไปกรุงเทพ
ม อืม
ช่องคนมีแต่คอยเลี้ยงมันแหละ
เออสรุปแล้วเรือนนั่นน่ะเป็นของไผนะ
มีแต่ยังน้อยหมดหาแต่ออกแต่ไผ่อะไร
เรือนที่เพิ่นปลูกให้นั่นแหละเป็นของไผบัดนี้
ของนบาวบุญคำ
ประตูผ้าขี้ริ้วนั่นบ่
เออแต่ว่าของนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ
เพิ่นชื่อเอาล่ะ
อืม
ของเพิ่น
เดี๋ยว
เอ้ยก็ได้แต่เฮือนไม้หั้นแล้วเอ้ยก็ได้
เออที่แท้บุญไผบุญมันเนาะเอ้ยเนาะ
เออ
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว <laughs> เป็นไป
เป็นน้ำไผประมาณว่าเป็นน้ำว่า นั่นน่ะเป็นน้ำน้องว่าเราบ่อยากอยู่เอง เพราะว่าน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดให้แล้วเฮ็ดให้ทุกอย่างเลย
เออ โดย
เหลือแต่รถไถเพิ่นบ่ซื้อให้
โอ้ก็หาเองนำแน่แหล้วเนาะบัดนี้แฮ่ง
เพิ่นชื่อให้แล้วรถไถหั่นแต่มันเฮ็ดโตมันเองน่ะ
อืมบัดนี้แฮ่งบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ ก็บ่บ่ย้าแล้วพี่น้องเอ้ยบุญไผบุญมัน
ยามันเอาแต่ใจมัน
ถามแต่ไหน
อื่นแต่ใจเขา
ฮะ
เราบ่เป็นแม่เนี่ย
บุญไผบุญมัน
พัง แม่เนี่ยพังชื่อ
เออแล้วยังกินแลงมื้อแลงอีกกินข้าว
เราบ่เป็น มันบ่เอาใจเฮา
อืม
คนละใจ
สิกินข้าวกับหยังมื้อแลงนี่
เฮาบอก เฮาบอกกันเราบ่ฟังเลยยา
เราบ่ได้ยิน <laughs>
กินยังตอนแรงนี่
กินข้าวกับหยังมื้อแลง
กินข้าวยัง
เจ้าแล้วจักสิเก็ดเพียง
บัดนี้นั่นแต่กี้น่ะ เราอยู่กับเขาน้องน้ำผลกับทองใสเนาะ
โดย
บัดนี้นั่นไผหาข้าวหาน้ำให้เจ้ากินแลงง่ายแต่ละมื้อบัดนี้
ลาน
หลานคนไหนไผน่ะ
อีไว้
อีใบไผคนอีใบ
ไปไว้กับลูกน้องพลนั่นแหละตัวใหญ่หั่นแหละล่ะ
ลูกน้องคนนั่นเด้ตัวใหญ่หั่นเด้
ตัวใหญ่
จักปีเพิ่นนั่นน่ะ
สิบสามแล้ว
เออ
สิบสามแล้วยังน้อยชื่อล่ะ
เออบ่หาอยู่หากินนั่นนะไล่อยู่บ่
แล้วนั่นเลิกเรียนโรงเรียนแล้วก็ไปหาหน่อไม้
ได้
โอ
เราไปหาหน่อ้ไม้ล่ะได้น้ำลาวหั่นละ
อันบ่เลิกแล้วก็ตอนแรกแล้วก็เกะจำปลาแดก
หากกบเขียดนี่บ่ได้กินนำหมู่เด้เนาะ
บ่แล้วลูกเอ้ยคันมีเงินแล้วเฮาซื้อ
เพราะว่ามันบ่มีคนไปก้านเด้เนาะแต่กี้ยังว่าอาศัยท้องใส
เออตะกี้เห็นไปกินอยู่
พอได้อาศัยท้องใสเด้เนาะไปก้านกบก้านเขียดแต่กี้พี่น้องพอได้มากินเนาะ
อืม จนจนเลือกกินลูกเอ้ย
<laughs> เออ
อันนี้ก็เราผักมาได้กิน เขียดแห้ง
ไผท้องใสแม่นบ่
มันใช้
ฝากฝากหยังมาให้
ผัก ปลาผักเขียดหน้า
ฝากมาให้ลูกแม่นบ่
ผักให้ลูกเชื่อก็
แล้วก็มาแล้วก็มา
สองชุดผักให้แม่บุญ
อืมแล้วก็มาเยี่ยมมายามลูกอยู่บ่
ก็ได้ไป
บ่ได้มาเนาะ
บ่มีเงินแล้ววะ
อื
ยัง
ม
อันนี้เงินก่อนจึงไป
บางทองมันยังมา
เออๆๆ
ทำอะไรมา
แต่ว่าไปบ่ได้นอนได้ลูกเอ้ย ไปกับเมื่อแล้วได้คือว่า
อือๆ
เป็นนอนหากับใหม่ๆเนี่ยหอดสอง สองปีสามปีแล้วขึ้นได้ก็ไปเฮือนข่อย
ขึ้นบ่ได้บ่แม่
บ่แล้วกินแล้วก็พิษแล้วลูก้
โอ บ่ได้เนาะ
มันกินควายแล้วแหละ
อืมคันบิดฮอดปีสองปีขึ้นไปน่ะขึ้นได้เนาะ
ได้
เออคันว่าเลาขึ้นไปนอนคันมาก็เลาไปนอนเรือนผู้อื่นน่ะได้เนาะ
มาอยู่ ได้
อืม จ้าๆไปซั้นนั้นเด้อซะเด้อ เฮาเมือป้าก่อนเด้อแม่เด้อ มาเยี่ยมมายามซื่อดอกเนาะ <laughs> อ่าผ่านมาเห็นแล้วพอดีนั่งอยู่นี่ก็เลยมาเยี่ยมมายามสาวน้องน้ำฝนป้าเมื่อป้าได้เด้อเด้อ
เออสบายดีขอให้น้องอยู่ดีมีแรงเด้
เอาอยู่ดีมีแฮง จ้าจ้าเอาขนมมา
อเดินทางปลอดภัย ทั้งครอบทั้งครัว
ต้อนหลาน โดยโดยโดยขอให้มีเพิ่นเซ็ตเพิ่นซอยพืชไฟฟ้าเด้อ <laughs> เออ ระวังหัวถึก
ใครถึงรางวัลที่หนึ่งก็ใครได้
<laughs> ไม่ จ้าคำเฮาถึงวันที่หนึ่งเฮาสิใส่ให้หรอก <laughs>
<laughs>
เห็นมันหักบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อไรเนี่ยน่ะ
งบซื้อเลขเบิดก่อนแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยซื้อ อ่าเลขเลขกระดาษซื้อศาสตร์ได้ปูนอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็แม่นความเพิ่นได้ดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซั่นนั้นเด้อเด้อไปป้ากันเลยเด้ออยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดยเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่สุคนพี่น้องเอ้ยความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี